ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้กับผมเอง Cupid Channel แล้วก็อยู่กันในเกม Five Nights Freddy
มานัดเอ็ด เอ็ดดี้
Five Nights at Freddy ภาค Co-op ใน Roblox นะครับ วันนี้เราจะมาต่อกันที่ภาค 2 นะครับ
ภาคสอง
มาไป
อุ๊ยไม่ไม่ไม่ ไม่ดีรอเลย วันนี้มาสองคนนะไอ้จิ้งจกเปรตโสกังไม่มา
ใช่นะครับ
กับไอ้สุราเปรตโสกังไม่มา
เพราะว่าเราอัดกันไวเกิน โอ้โห เรามีตังค์แค่21กว่าเอง
อืมตึงเกินไง
แล้วก็ใส่เสียง ไปเลย คืนที่1เที่ยงคืน
เดือนพฤศจิกายน
วันที่8 1987 ยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้านเฟรดดี้แฟตแบร์ คุณถูกจ้างโดยบริษัทบริษัทหนึ่ง เพื่อที่จะมาทำงานร้านนี้ งานของคุณก็คือ ดูกล้อง แล้ว ต้อง make sure ด้วยว่าไม่มีอะไรผิดปกติไป ยังไงก็ตาม night guard คนล่าสุดนั้น เขาก็บอกว่ามันมีอะไรผิดแปลกไป แล้วเขาก็ลาออกไป
ตากล้องมานี่หน่อยตากล้องมานี่มานี่ตากล้องมานี่ตากล้องมามันดูนะ มองหน้าหาพ่อ มึงอย่าเข้านะ
เดี๋ยวเดินไปปิดไฟมันตอนนั่นเลย นี่นะครับ นี่มีกล่องของขวัญด้วยพับเพจนะครับ เราต้องมาขายตลอดเวลา เราจำได้มันน่าจะมีที่ให้ไปซ่อมไฟ มันน่าจะมีที่ให้ไปซ่อมไอ้นั่นอะอย่าเพิ่งเข้าไปนะ อยู่นี่ใช่ไหมอย่าเพิ่งเข้าไป เราต้องออกมาทางนี้แล้วก็ไปทางนี้ใช่ไหม
เนี่ยที่ซ่อมไฟ
เนี่ยเราต้องเจอกับพวกเนี้ย
โอ้ดี
เนี่ยเราต้องมาเจอกับพวกเนี้ยซึ่งเราไม่ต้องสนใจมันไม่น่ามา เรามาตรงนี้
ไม่ไม่รู้ไหมไอ้พวกเนี้ยรับมือง่ายจะแบบรับมือโคตรง่ายใส่หน้ากากสวัสดีครับผู้
ใส่หน้ากากเราต้องเดินเข้ามาใส่หน้ากากไปด้วยเหรอ แล้วก็ไปซ่อมตรงนี้ใช่ไหม
เออใช่เราต้องถือใส่หน้ากาก
ครับบรูนบอย เราว่าต้องซื้อไฟฉายแล้วแหละ
โอ้ยหน้าแม่งเลยโอ้ยหา
ใจเย็นพี่ ใจเย็นพี่
อ๋อเหรอ
ปาเข้ากันเราปิดไฟแล้วนะ
เฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งเขาโอ้โห
วันนึงขอซื้อของก่อน
มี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 เหรียญเหรอ
มี
ไฟฉาย100เลยนะ
21 ไม่ใช่เหรอ ไฟฉายต้องไปซื้อที่หน้าเปิร์กเอา
ใช่มี20 เออไม่เอาอะ
เพราะว่าเอาไฟฉาย ไม่ก็ประหยัดพลังงานหนึ่ง ไม่ก็ซื้อ ไอ้ ที่เพิ่มพลังงานมัน1% เผื่อไฟดับแล้วก็จะได้ใช้ perk กันนั้นไงเราก็สามารถดูกล้องได้สักพักหนึ่ง จีเนียสเป็นไงล่ะ
เองไม่เองอะ ต้องคอยดูกล้องไว้เว้ยเองอยู่หน้ากล้องของพับเพจอะแล้วก็คอยปั่น
อะไร
เงียบปากไป
ฮัลโหลฮัลโหลโอเคนะครับเราจะมาดูกล้องกัน โอ้ อยู่ครบเซตเลยครับพวกทอยเฟรดดี้ทอยบอนนี่ทอยชิกะ นี่ท่อ แคมสามมีฟ็อกซี่
ไปปั่นไฟก่อนไม่มึงไป
อันนี้ภาค3 ป่ะเนี่ย อันนี้ภาค 3ป่ะ
ภาคสอง
เอาเหรอเนี่ยไอเฟรดดี้ตัวเนี้ยไอฟ็อกซี่ตัวพังๆอ่ะภาคไหน
ไป ไม่มึงไปปั่นพับเพจก่อน
เฮ้ยไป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  เอ็งปั่นให้หน่อยเดี๋ยวไปซ่อมก่อน
ซ่อมอะไร
ปั่นให้หน่อยปั่นให้หน่อย ซ่อมก่อนซ่อม generator ก่อน โอเคนะครับเราซ่อมมาแล้ว ผมเคยเล่นมาแล้วแต่ว่ามัน fail เปิดไฟหน่อยดิ เออ เสียวหลังอ่ะ นี่เขาทำไมบอลลูนบอยตามมันสีดำวะ ไหนพวกกล้องสามอ่ะเอ็งดูกล้องสามดิกล้องสามกับกล้องแปดอ่ะ มันเป็นภาคอะไรวะตัวจากภาคอะไร ลืม
ภาคหนึ่งไง
ภาคหนึ่งใช่เออภาคหนึ่งมันยังคงสภาพอยู่ไม่ใช่เหรอ ทำไมมันดูพังอ่ะ
ก็ภาคหนึ่งอ่ะมันโดนไฟไหม้มึงเคยเล่นภาคสองไหม หึ
เคยแต่มันเป็นอันนี้ภาคสองมันจะเป็นทอยแต่ไอพวกเนี้ยมันคือมาจากภาคสามเปล่า ไนท์แมร์เลยเนี่ย
ภาค ไม่อันนั้นมาจากภาคสองในเมมันอันนี้มันเป็นหุ่นที่พังแบบ เป็นแบบหุ่นที่ล้มเหลวอะ
อ๋อ
มีคืนเดียวเองเหรอภาคสอง
ใช่ น่าจะยากน่าดู
คอยปั่นกล่องพระเพชรดิ
มันยังไม่ เสียงเหรอวะ เสียงเหรอวะ เสียงไร
ถ้ากลัวก็ใส่หน้ากากซะ แบตแบตอยู่ไหน แบตไม่มีจำกัดเหรอ
เออแบตอยู่ไหนอะ เออมีไม่จำกัดเอ็งถอยไปหน่อยถอยไปถอยไปเหยียบไปนู่นเหยียบไปนู่น เนี่ยมาอยู่ตรงโทรศัพท์เนี่ย เออนู่น ยังไม่มีตัวอะไร
แบตไม่มีจำกัดอย่างนี้เปิดค้างแม่งเลย
เออ
มันมีจำกัดเอ้า
เอาเหรอมันอยู่ไหนอะ
เดี๋ยวเครื่องปั่นไฟหาย
อ๋อเครื่องปั่นไฟใช่ไหม
อืม ปั่นกล่องพระเพชรดิ
ลืมโอ้โหเกือบละ ถ้าเครื่องปั่นไฟ
เองค้างอยู่ที่
ถ้าเครื่องปั่นไฟพังเราบอกเลยนะ พับผิด ใส่หน้ากากเลยใส่หน้ากากเลย
เปิดค้างอยู่
ทำไมทอยบอนนี่มันมาไอ้นี่วะ เออจะเช็คยังไงว่าตัวอะไรหายอะ
ไม่เองอ่ะต้องเองต้องดู แคมของ ไอ้พับเพจเว้ยดูไปเรื่อยๆเลย แบบค้างไว้ที่กล้องนั้นอ่ะไม่ต้องดูกล้องอื่น
โอเคเทคนิคคนเล่น
ภาคสองอ่ะภาคสองไม่มีปัญหาหรอกมีปัญหาที่ภาคสามเนี่ยยาก ฮะ
อะไรวะ
ปิดไฟ
เอ็งก็หยุบไปตรงที่โทรศัพท์ดิเอ็งมาอยู่ด้านซ้ายตรงนี้เลยชิดเลย อยู่ตรงนี้แหละแล้วชิดขวาเองอะชิดซ้าย
รับจ้ารับจ้า
เออน่ะชิดตรงนั้น ส่วนเปิดไฟ เปิดระยะไกลได้เหรอ เฮ้ย เสียงคุ้นๆเสียงมีมด้วยวะ
ไป ใส่หน้ากาก
เอาเหรอ ทำไมวะ ทำไมต้องใส่วะ มีเสียงนี้ให้ใส่เลยเหรอ ถ้ามี
ไปดูพระเพชรไปดูพระเพชรไปดูพระเพชร
อุ้ยเกือบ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  เหลือนิดเดียวอ่ะ
ทำไมมันแหลกวะ ทำไมมันแหลกแปลก
ไม่รู้ ต้องขยับออกมาตรงนี้นิดนึง เฮ้ยใส่ใส่ใส่ ใส่ ถอยบอนนี่มันมาด้านซ้ายคอยเปิดไฟ อยู่นิ่งๆเลย
ๆค่ะ
มันมาแล้ว ขอชิกะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พระเพชรพระเพชรพระเพชรพัง พระเพชร
ซ่อมแล้วซ่อมอยู่ซ่อมอยู่ เปิดหน้ากากออกเลยเปิดหน้ากากออกเลยทอยบอนนี่ทอยบอนนี่ ดูทอยบอนนี่ดิ ทอยบอนนี่มันอยู่ด้านขวา
ใส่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 
ใส่ใส่ใส่
ใส่
ใส่
เกือบไม่ทัน
<gasps> ดีนะ เราไวเราไว
ถอดถอดถอดเลยถอดเลย
โอ้ย อะไรอีกเนี่ย
ไปแล้วไปแล้ว
ดู ซ่อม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  ใส่แล้วบอกนะ
ยาวๆเลย
เฮ้ยมันมาแล้วทอยบอนนี่เริ่มมาแล้ว
ถ้าทอบนนี่มาก็ใส่ดิ
ใส่เหรอต้องใส่ด้วยมันมาแล้วน่ะ
จริงเหรอ
ใช่มันมาแล้วใส่เลย ก็เนี่ยเห็นไหมน่ะ อ๋อต้องใส่เองบอกเปิดไฟ
ใส่
ทำไมเองบอกเปิดไฟอ่ะ
ไปไกลๆไป
ตัวอะไรมาตัวอะไรมา
พับเพชร
เพชรตัวอะไรอ่ะตัวอะไรอยู่ข้างหน้า
เพชรพับเพชรพับเพชรปั่นพับเพชรก่อนไม่มีไม่มี
ปรับแล้วตัวอะไรอ่ะตัวอะไรอยู่ข้างหน้า
มึงเพ้อเจ้ออะไร
โอ้มันเริ่มไวขึ้นแล้ว ต้องรีบแล้วเหมือนแบงก์กาโมเกมแคสเตอร์ มาอีกแล้ว
ตัวอะไรมา
อ๋อชิกะ
ไปซ้าย
เฟดดี้มาเฟดดี้มา ใส่เลย ใส่ตีห้าแล้ว
ปั่นพับเพชรเลยปั่นพับเพชรเลย เอาดีจ้า
ใส่เลย ปั่นแป๊บเดียว
มึงปั่นพับเพชรยัง
ปั่นแล้วปั่นนิดนึงอะปั่นมานิดนึง
ยังเต็มอยู่ใช่ไหม
ยังไม่เต็มไม่เต็มครึ่งหลอด
เอาเลยปั่นเลยปั่นเลย
ซ้ายซ้าย ขู่รถอย่างไวเลย รับมือง่ายว่ะ
ช่องแอร์ช่องแอร์
ช่องแอร์
ใส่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 หน้ากาก
ใส่แล้ว ใส่แล้วเออใส่
กูใส่อยู่
เนอะดูมันเนี่ยมันมองหน้าเนี่ยมองซ้ายมองขวาหาของหาพับเพชรหา
ดีครับ มึงปั่นพระเพชรปั่นพระเพชรรอเลยเดี๋ยวดูให้
อ้าวรอด
สู้เอ้า easy ง่ายกว่าภาคแรกอีกอุ้ย ใส่หน้ากากกัน กลับไปเลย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 
เอ้ยมันคานดูมัน twerk มัน twerk ไปไหนไอ้น้อง
กลับไปเลยกลับไปเลยง่ายกว่าภาคแรกอีก
รอด เอ้ยชิกา twerk อ่ะมึงดูดิ มันกลับไปแบบนั้นอ่ะ
<laughs> twerk
โหรอดยังไงได้ครับ เพราะมีเพื่อนช่วย
โอ้ง่ายกว่าภาคหนึ่งอีก มันง่ายกว่าภาคหนึ่งอีกอะ
เออปะออกเลย
เฮ้ยน่ากลัวหยอกหยอกหยอก
อะไร
รอดเว้ย <coughs> ได้กี่บาทเนี่ย
ได้7โอ้7อีกแล้ว
เจ็ดอือน้อยจังวะ ได้บี
น่าจะมี30กว่าแล้วมั้งไม่สิ20แวก29
เอ๊ะ ภาคสามอ่ะเคยเล่นใช่ไหม
28เคยสปริงแท็บใช่ไหม
ใช่แล้วภาคสี่เคยเล่นไหม
เคย ไม่เคยอ่ะเราเคยแต่ดูอ่ะภาคห้าก็เคยดู
ภาคห้า
เราไม่เคยเล่นอ่ะ
โอเค
ดูอย่างเดียว ดูแบงกาโม่อะ
งั้นก็เองก็รับมือได้
เราดูแบงกาโม่
เขาเคยเล่นอยุเล่นเล่นกับเพื่อน
แบบนี้เหรอ
โลโลโล ท่านผู้ชมครับ ผ่านได้อย่าง easy
มาเราไปต่อกัน